Cutting หรือการเจียระไนสำคัญกับเพชรยังไง แบมจะมาเล่าให้ฟังค่ะ Cutting หรือการเจียระไนเนี่ยส่งผลต่อการวิบวับเล่นแสงของเพชร เพชรเม็ดไหนที่ได้รับการเจียระไนที่ดี การเล่นแสงของเพชรก็จะดีเช่นกัน โดยการเจียระไนที่ดีที่สุดตามสถาบัน GIA นั่นก็คือ Exellent และที่ต่ำที่สุดก็คือ Poor สำหรับการเจียระไนแบบ Round Brilliant Cut Cutting ก็จะแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่ย่อยๆ ได้แก่ Cut Grade Symmetry และ Polish นั่นเอง Cut Grade คือการเปรียบเทียบสัดส่วนการเจียระไนของ Round Brilliant Cut ว่าเพชรแต่ละเม็ดอยู่ในเกณฑ์สัดส่วนในอุดมคติหรือไม่ ต่อมา Symmetry หรือความสมมาตร คือองศาที่แม่นยำของเหลี่ยมมุม และหน้าต่างของเพชร เพชรที่ได้เกรด Exellent ใน Symmetry มักจะสะท้อนแสงได้ดี สุดท้ายคือ Polish หรือการขัดเงา คุณภาพในขั้นตอนการจบงานของการเจียระไนหรือความเรียบของผิวเพชร ถ้าเพชรเม็ดไหนได้คะแนน Exellent ทั้ง 3 ข้อ